สวัสดีค่ะ พี่นิดนะ ก็มาทำบุญแบ่งบุญให้กับเพื่อนๆค่ะ ปรารถนาสิ่งไหนก็ให้อธิษฐาน โดยเฉพาะคนที่แบบ เจ็บขาเจ็บเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงแล้วอ่ะ การที่อยากจะให้หายเจ็บขาเก็บเข่าเนี่ย อันดับแรกเลยค่ะ ทุกคน ถ้าเราคิดลบอ่ะ เราก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าเราคิดบวกแล้วเราก็ขอพรท่าน แล้วก็นั่งสมาธิ ทุกวันทุกวันอาการเหล่านั้นก็จะหายไปนะ แล้วก็แบ่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทุกวัน ดูสังเกตพี่นึกเห็นว่าหยอดออมสินใส่ตรงนี้ได้ ให้มีทรัพย์เพิ่มพูน บุญหากษัตริย์ดำรงชัย สมัยตอนที่พี่ทำงานนะ พี่เคยขอพรท่านบ่อยๆ ชีวิตไม่เคยแบบ มีเงินขาดมือหรือไม่เคย ไม่มีเงินไม่พอใช้เลย แต่พอเราไม่ได้ขอพรท่านเลยสิ ถ้าสมมติว่าเราทำงานใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ขอให้เรา สมมติว่าเราได้งานทำเนาะ หรือว่าเราทำธุรกิจอะไรก็ขอ พรท่านขอให้ ตอนนี้ก็บอกท่านว่าเหมือนพี่นี่ก็ทำ พี่นี่ทำช่อง YouTube อยู่ อ่ะ ทำความดีอยู่ ก็ขอให้ตัวเองเนี่ย กับท่านอยู่ในจิตที่ตั้งมั่นที่ว่าคิดดีพูดดีทำดีได้สำเร็จอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ แล้วลูกก็จะนั่งสมาธิทุกวัน แต่ก่อนพี่เป็นรองช้ำพี่ก็มาขอพร ขอต่อชะตาชีวิต ขอให้อายุยืนเนาะ ให้หายเจ็บขา ให้มียารักษา อาการเส้นประสาทอักเสบ หายได้ แต่เราก็ยังทำงานกับโทรศัพท์ แต่เราต้องหลีกเลี่ยงนะ ใครที่ทำงานกับโทรศัพท์มากๆอ่ะ ก็ต้องเอาเวลาผ่อนคลายบ้าง เพราะว่าโทรศัพท์มันเป็น คลื่นไฟฟ้า มันทำร้ายสมองได้ ถ้าเวลาเราทำ ทำแล้วก็ต้องหาเวลาพักผ่อนบ้าง มันพี่ที่รู้สึกเลยว่า เฮ้ย เราอยู่กับโทรศัพท์ทำคลิปเยอะบางทีมันก็เกิดเราไม่อยากเครียดเว้ย แต่มันก็มีความเครียดขึ้นมาอีกอ่ะ ก็แปลว่าเราต้องเวลาทำคลิปเสร็จปุ๊บ เราต้องเอาตัวเองออกห่างโทรศัพท์อ่ะ เพราะเขาเป็นประจุไฟฟ้าที่ทำร้ายคลื่นสมองได้ ส่วนดีมันก็ดีค่ะนะ ส่วนที่มันดีเราทำแล้วไม่ได้ตังค์ก็จริง แต่ว่า ก็ให้คิดบวกว่าขอบคุณเขาที่ช่วยเหลือเรามันก็จริง แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ คลื่นประจะประจุไฟฟ้าในโทรศัพท์มันก็สามารถทำร้ายสมองเราได้ เราต้องบำรุงสมองด้วย แล้วก็คิดบวกด้วย ขอพรท่านด้วย อาการมันก็จะดีขึ้น เนี่ย จะเล่าความหมายทำไมถึงมาขอท่านถ้าเขาปวดเข่า เสร็จแล้วให้เอามือไปบีบเข่าท่านขอพรท่าน ทำไมต้องบีบเข่าพระสังฆจาย เพราะมีเรื่องเล่าว่าพระอินทร์จะหมดบุญจากเทวโลกไม่อยากลงมาเกิดอีก ไปกราบพระโมคคัลลานะท่านก็แนะนำให้ไปขอพรพระอินทร์ ไปให้พระอินทร์ลงมาเกิดไม่ได้จะไปถามพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงไปปลีกวิเวกส่วนพระองค์ พอดีพระอินทร์นึกถึงขึ้นว่า พระกัสสจาพระสังฆจายท่านมีปัญญาเฉียบแหลมต้องรู้แน่ๆ จึงเสด็จไปหาพระสังฆจายพอพบท่าน พระอินทร์ก็ตรงไปบีบเข่าถวายแก้ปวดเมื่อยท่าน พระสังฆจายท่านให้ญาณดูก็รู้ว่าพระอินทร์มาด้วยเรื่องอะไร ท่านเห็นว่าพระอินทร์เป็นผู้นอบน้อม จึงแนะให้พระอินทร์ต่อบุญด้วยการใส่บาตรพระมหากัสสปะ ขณะออกจากนิโรธสมาธิเพราะอานิสงส์แรงมาก พระอินทร์กราบลาและไปทำตาม ปรากฏว่าพระอินทร์ก็ต่อบุญได้อีก ไม่ต้องจุติจากสวรรค์มาเกิดอีก ในเรื่องขอพรพระอินทร์เหมือนกันพี่กำลังศึกษา ถ้าเราอยากเป็นลูกรักของเทวดาของเทพ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยอยู่ในศีลในธรรม คิดดีพูดดีทำดี หมั่นทำบุญใส่บาตรทุกวัน นั่งสมาธิ แค่นี้เราก็เป็นลูกรักของท่านแล้ว ท่านก็จะคอยส่งคนมาช่วยเรา กิจการเราก็จะค้าขายดี แต่ว่าพี่ขอโชคขอลาภนะทุกคน เราไม่เคยเกิดมาเราทำบุญมาเยอะมาก อ่ะ เราก็เบิกบุญ พี่มาขอเบิกบุญกับท่าน พี่เคยทำบุญกับท่านมาบ่อยอย่างเงี้ย อ่ะ เราก็มาขอเบิกบุญ ที่เราเคยทำมาตั้งแต่หลายภพชาติ แล้วก็บุญของท่านด้วย ที่ท่านมาทำหลายพรรษามา แล้วก็ให้ท่านมาอยู่เหนือศีรษะเหนือศีรษะของเรา เพื่อบอกตัวเองว่าเราจะคิดดีพูดดีทำดี เราจะขยันหาเงินเก็บเงินเพื่อเลี้ยงแม่ของเราเลี้ยงลูกของเราเลี้ยงตัวเองให้รอด เนี่ย ถ้าเราพูดไม่ชัดเจนท่านก็จะไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไร เอาเราอยากสุขภาพดีใช่ไหม เราอยากได้เงินมาซื้ออาหารเสริม ก็บอกท่านไปเลยว่าหนูทำความดีในเรื่องของการขายผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า ใช้แล้วก็ขายเพื่อแล้วก็ช่วยคนให้มีรายได้ดีๆเลี้ยงดูครอบครัว เนี่ย เราก็ต้องพูดให้ท่านฟังชัดเจนเดี๋ยวไปรับลูกก่อนนะทุกคน นี่ก็ขอจบคลิปแค่นี้ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยจ้าพี่น้องกดไลค์กดแชร์สร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกัน ถ้าหากว่าพี่นิดเฮงในช่อง YouTube วันหนึ่งพี่ประสบความสำเร็จจากการทำ YouTube จากการทำความดี พี่ก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งมาทำบุญที่วัดบัวขวัญนี่แหละ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปทำตามที่ตัวเองอยากไปนะ แต่แค่มาบอกเคล็ดลับว่า ขอพรท่านยังไงถึงจะสมหวัง ก็ขอพรตามที่เราต้องการแหละ แต่ว่าเราอาจจะเล่าเรื่อง ต่างๆในชีวิตของเราให้ท่านฟัง เหมือนเราเอาของเน่าเน่าเน่าเสียออกจาก จิตเก่าๆเราแล้วเอาสิ่งใหม่ๆเข้าไปในสมองของเราค่ะ เอาพลังงานดีๆเข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้วมันก็หายแค่นี้นะทุกคน